สวัสดีครับ ผมนายณคุณ ศตเดชาธร ชื่อเล่นชื่อณคุณ มาจากโรงเรียนเทพมิตรศึกษาครับ เยาวชน Kidsaithailand ในอุดมคติของผมก็คือ คิดแล้วทำ ทำแล้วดี ดีแล้วบอกต่อ รู้จักความพอดี อ่อนน้อมถ่อมตน และที่สำคัญ ต้องมีความกตัญญูครับ ซ้ายก็มีคนจอง ขวาก็จูงมือกัน ฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม ร้างมันนานเกินไป ผลนั้นจะเป็นใคร ฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย อยากจะขอเจอคนดีๆแค่สักคน บนถนนที่มันยังมีแต่ความเหงาโปรดสงสารหัวใจที่ทน ทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่ รักกันทีคนโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่าหัวใจต้องใช้กับใครเก็บไว้ไม่เคยได้ใช้งาน อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่ หาเป็นปีและจะเป็นใครกันดี เธอหรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราได้ใช้กันสองคน